สวัสดีครับผมเจมส์หากินทั่วทีบนะครับ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับผม หาดักหนูนะครับ เหยื่อเด็ดครับผม เขานะครับผม กับภาคแบบสิสั้นๆแน่นะครับผม บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ไป หาดักหมายเก่านะครับผม หมายที่ว่าบ่เข้ากลับนะครับ ก็เลยว่าหาดักบ่วงนำนะครับผม บ่วงเอามา 20 หลังนะครับผม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งฮูแรกครับ นี่ครับผม ฮูแรก หมด งามอยู่นะครับผม น่าสิแล่นอยู่นะครับ ดูๆแล้ว ฮอยแล่นฮอยนั่งกินข้าวนะครับผม หนูใหญ่นะครับ ไป แต่ผมขออนุญาตใส่ก่อนครับ เอานะครับผม ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวฮอยกัดหญ้าใหม่ๆเลยนะครับ หน้าฮูนะครับผม นี่ก็ขุดใหม่ๆครับ สวยๆครับทางลง ครับผม นี่เป็นทางหนูครัวนะครับผม ลงหน่อยๆครับ นี่ครับ ช่องแคบครับผม ดักไว้ตรงนี้ครับ มือเดี๋ยวให้ขุดใหม่ๆเลยครับผม สวยๆครับ ดักไว้ตรงนี้นะครับผม ไป หลังต่อไปครับผม เอาครับผม เดี๋ยวมันค่ำนะครับผม 4 โมงแลงแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดักก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้านะครับผม ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ หายามหนูครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งหลังแรกครับผม สิเป็นจั่งใดนะครับ เอาครับผม ลุ้นกันครับ หมายเก่านะครับผม จักสิเป็นจั่งใดนะครับผม หลังแรก โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ลั่นครับผม แม่เบิ่งกินข้าวจนว่าเกลี้ยง <laughs> บ่ลั่นครับ โอ้ หนูอิหยังหนอ <laughs> โอ้ยหนอ น่าสิแม่นหนูครัวเนี่ยนะครับผม แต่ว่าบ่ลั่นนะครับ กินจั่งใดบุเนี่ยครับผม อ่ะ ลุ้นหลังต่อไปครับ เอาเบิ่งครับผม เบิ่งดักบ่วงไว้นะครับ หลังนี้ เป็นจั่งใด โอ้ นิ่งนะครับผม เอาครับผม เฮ้อ เฮ้อ มีดิ้นครับผม ดิ้นครับ ดิ้น เฮ้อ เฮ้อ เออ เรียบร้อย ตัวงามเลย นี่ล่ะ โอ้ หนูน้อยครับผม นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับผม โดนบ่วงนะครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจัดจานครับ อ่ะ ครับผม เรียบร้อยครับ ดักไว้ตรงนี้นะครับผม ทางลงนะครับ เดี๋ยวรู้ครับผม กับนี่บ่เข้านะครับผม <laughs> หลังนั้นก็บ่ตำนะครับ ไป ลุ้นหลังถัดไปครับผม เอาครับผม หาเพิ่งฟังปุ่นครับ บ่วงอันนึงกับอันนึงนะครับผม บ่วงนิ่งนะครับ โอ้ อันนี้หลุดนะครับผม มีฮอยตำอยู่ครับ เบิ่งตำบ่วงนะครับผม ไป นี่เบิ่งกับครับ หนูมันหลูครับผม บ่เข้ากับนะครับ ดูว่า เข้านี่ครับ บริเวณนอกๆ กินอยู่นะครับผม แต่ว่าหม่องอันนี้กับบ่เข้าเลยนะครับ ไป ดูหลังถัดไปครับผม เอาครับผม ดูกับครับหลังนี้ เป็นจั่งใดครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ย หนูฮูนะครับผม กับบ่เข้านะครับ ขุดอั้นฮูนะครับผม อั้นฮูเลยนะครับ มีฮอยขุดออกมาอีกนะครับผม ฮอยกินรอบๆ นะครับ บ่เข้านะครับผม ไป ลุ้นหลังใหม่ครับ ไป หลังพี้ครับผม กับอันนึง บ่วงอันนึง โอ้ย กับนิ่งนะครับผม ดูบ่วงครับ บ่วงมีฮอยตำบ่ บ่วงก็บ่ตำนะครับ นิ่งนะครับผม ไป เบิ่งหลังถัดไปพุ้นนะครับผม หลังนี้บ่วงนะครับ โอ้ย นิ่งนะครับผม บ่แล่นฝั่งนี้ครับ <coughs> ไปครับผม หลังหนึ่งอยู่พุ้นแก่พุ้นครับผม อ่ะครับ อันนี้เป็นกับนะครับผม เข้าบ่ โอ้ นิ่งครับ โอ้ย บ่เข้ากับนะครับผม โอ้ย นี่ใหม่ๆ เลยครับ ขัดหญ้าใหม่ๆ บ่เข้ากับนะครับผม ต้องใส่บ่วงอย่างเดียวครับ แถวนี้นะครับผม ไปเก็บครับ เอาละครับผม ตอนนี้ก็ลุ้นบ่วงอย่างเดียวนะครับ กับบ่เข้าเลยนะครับผม ฮูแฮงนะครับ แต่ว่าเหี่ยเข้าแล้วก็ยังบ่เข้าครับผม กินแต่อ้อมๆ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งหมายนี้ครับผม ดักไว้หลายอยู่นะครับ หนูครัวนะครับผม มันสิหมานบ่ ไปลุ้นกันต่อครับผม ไปเริ่มต้นที่หลังแรกครับ ว่ามีเสียงดงเสียงดิ้นนะ หลังแรกบ่ตำครับ บ่ผ่านนะครับผม กับบ่เข้าครับ กับนี่บ่เข้านะครับผม ไปละ บ่วงอยู่ไส เอ้า เอ้า พี่น้อง บ่วง โอ้ นี่เห็นแล้ว โอ้ มันบ่วงหาย บ่ตำนะครับผม บ่วง นิ่งนะครับ ไป เดี๋ยวเก็บกับก่อนครับผม บ่วงหลังนี่ โอ้ย เหยียบบ่วงนะครับผม กับก็ยังบ่เข้านะครับ จั่งใดน้อนี่เนาะ คือมิดซีดีแท้ หนูนี่มีฮอยกินข้าวอยู่นะครับผม แต่ว่าบ่กินหม่องไกลนะครับ ขุดใหม่ๆ เลยครับ เมื่อคืนนี้เลยครับนี่ ขุดใหม่ๆ บ่เข้านะครับผมนะครับ มาขุดกินใหม่ๆ เลยครับ โอ้ย แน่นอนแท้ว่ะ ไป เดี๋ยวรอลุ้นครับผม เผื่อมันมีนะครับ ลุ้นกันต่อครับ บ่วง เอ้า มันบ่ตำบ่วง เอ้า หนูแล่นทางเทิงบ่วะ นู่นครับ มากัดใหม่ๆ เลยครับผม เทิงๆ นะครับ เป็นหนูแล่นเทิงนะครับผม ครับ บ่เข้าเลยนะครับ นี่ครับ มีฮอยแล่นอยู่นะครับผม บ่เข้ากับเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม เอาครับผม ไปเมื่อกี้บ่ได้หนูพอโตนะครับ ป๊าด หูแท้แน่นอนนะครับผม ทางล่างบ่แล่นครับ แล่นทางกันแท้นะครับผม กับนี่ก็บ่เข้าเลยนะครับ กินอยู่แต่ทางนอกกับนะครับผม ไปลุ้นอีกบ่หลายหลังนะครับ สามสี่หลังนะครับผม มันจะได้เพิ่มอีกจักแต้มบ่นะครับผม นี่ครับผม มีฮอยเขี่ยกินนะครับ แต่ว่าเข้ากับข้างเทิงนะครับผม <laughs> ของแท้ ดักบ่วงไว้บ่ตำนะครับผม ไปลุ้นหลังถัดไปครับ ไปลุ้นหลังทีครับผม สิเป็นจั่งใด เข้าบ่เนี่ย โอ้ บ่เข้าคือเก่านะครับ นิ่งนะครับผม บ่วงอาจจะสิเป็นจั่งใดนะครับ ครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ บ่ตำครับผม แต่ว่าหลังนี้มีฮอยตำนะครับ เนี่ยครับ เบี้ยวนะครับ ดักกลับไปนี่ก็คือสิบ่เข้านะครับผม นั่นดิ นั่นนี่ดิ บ่เข้านะครับผม หนูฮูนะครับ ไป เบิดแล้วครับผม เอาละครับผม สรุปก็คือได้แต้มเดียวนะครับ เฮ้ย ว่าเป็นสิหมาน หลังแรกมากับพ้อเลยนะครับผม หนูฮูนะครับ ดักบ่วงก็ยังยากอยู่นะครับผม เหยียบบ่วงเหยียบหยังเบิดนะครับ เดี๋ยวบางทีว่ามื้อแลงก็อาจสิเอาบ่วงมาดักอีกนะครับผม จัก 40 หลังนะครับ กลับนี่บ่เข้าแน่นอนนะครับผม จากการดักแล้วครับ ใส่เหยื่อเข้าก็ยังบ่เข้านะครับผม เอ้า เดี๋ยวว่ารอผามานะครับผม ว่าจะสิมาสั่นตอกเบิ่งนะครับ ผมว่าคันว่าสั่นตอกนี่ผมว่าน่าจะเข้าดีนะครับผม หนูหลายอยู่นะครับ เอาละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ